สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมกัตโปซิ่ง ISUZU นะครับ ผมมีส่งมอบรถหนึ่งคันนะครับ เป็นคันนี้เองแล้วผมอยู่กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวลูกค้าแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่อเล่นก็ได้ครับ
ครับผมชื่อยิ่งครับ
โอเค อันนี้พี่ยิ่งมารับรถเป็นรุ่นอะไรครับ
ครับ เป็น ISUZU V-Cross 3,000ฮะ
โฟวิวด้วยใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับ รอรถนานไหมพี่
ก็ ไม่นานนะครับ
ไม่นานเนาะแล้วของแถมได้ครบเลย happy นะครับ
ครับผม
สัญญาผ่านง่ายไหมพี่ตอนไปเซ็นไฟแนนซ์
ง่ายครับ
ประมาณ2 วันรู้ผลเลย
ครับผม
โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอให้พี่มีความสุขกับรถคันใหม่นะครับ
ครับ
ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับ วันนี้
ครับ
ครับ ขอบคุณครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ